รวบรวมนะคะเป็นข้อสอบ โอเน็ต หมดเลยนะคะตั้งแต่ปีห้าห้าย้อนไปเลยนะคะห้าปีนะคะรวมแล้วได้ทั้งหมดเนี่ยสองร้อยข้อนะคะเพราะฉะนั้นหลากหลายมากเลยนะคะเริ่มเลยนะคะ ข้อถามว่าข้อความใดกล่าวถึงปริมาณเวกเตอร์ได้ถูกต้อง นะคะ อันนี้นักเรียนต้องเข้าใจความหมายของคำว่าปริมาณเวกเตอร์ก่อนใช่ไหมคะว่าปริมาณเวกเตอร์นั้นคืออะไรหมายความว่าอย่างไร อ่ะ ย้อนกลับไปว่าปริมาณทางฟิสิกส์มีกี่ปริมาณคะ อ่าสองปริมาณปริมาณที่หนึ่งเรียกว่าปริมาณ สเกลาร์ปริมาณที่สอง อ่าปริมาณเวกเตอร์ไว้นักเรียนต้องเข้าใจทั้งสองปริมาณนี้ก่อนนะคะว่าปริมาณสเกลาร์เนี่ย หมายถึงปริมาณที่บอกแต่อะไรอย่างเดียวคะ บอกแต่อะไรอย่างเดียวลูก อ่าบอกแต่ขนาดอย่างเดียวก็มีความหมายที่สมบูรณ์แล้วนะคะส่วนปริมาณเวกเตอร์ต้องบอกทั้งขนาดและก็ ทิศทางนะคะถึงจะถูกต้องชัดเจนนะคะเพราะฉะนั้นเรามาวิเคราะห์เลยค่ะว่าข้อไหนบ้าง ที่บ่งบอกถึงปริมาณเวกเตอร์อ่านักเรียนดูข้อหนึ่งออมอยู่ทางทิศเหนือของโรงเรียน บอกแต่อะไรคะ อ่าบอกแต่ทิศทางอย่างเดียวไม่ได้บอกปริมาณเดี๋ยวข้อหนึ่งนี้ไม่ใช่แล้วนะคะข้อที่สอง แดนแดนซื้อผลไม้นะคะ อ่าชั่งแล้ว มีมวลรวมสามกิโลกรัม บอกแต่อะไรเอ่ย อ่าบอกแต่ขนาดอย่างเดียวขนาดเท่าไหร่คะ อ่าสามกิโลกรัมนี่คือขนาดแสดงว่ายังไม่ใช่นะคะต่อไปข้อที่สามค่ะ น้ำยืนห่างจากเสาธงไปทางทิศเหนือเป็นระยะสามสิบเมตรอันนี้บอกอะไรบ้างคะ อ่าบอกทั้งขนาดขนาดคืออะไรเอ่ยคะ สามสิบเมตรนะคะคำว่าขนาดนะลูกนะขนาดคือเป็นการบอกตัวเลขพร้อมกับหน่วยของปริมาณนั้นน่ะนั่นคือคำว่าขนาดนะคะส่วนทิศก็จะบอกว่าทิศเหนือทิศใต้ทิศตะวันออกแล้วแต่นะคะโอเคนะแสดงว่า ข้อที่สามใช่ไหมคะ อ่าข้อที่สามใช่นะคะเพราะว่ามีทั้งขนาดและก็ทิศทางโอเคนะต่อไปค่ะ อ่าต่อมาดูข้อยี่สิบสองต่อนะคะ ข้อถามว่า แรงขนาดสิบห้า แรงขนาดสิบห้า ยี่สิบและหกสิบนิวตัน กระทำต่อวัตถุในแนวราบดังรูป จะได้แรงลัพธ์ของแรงทั้งสามมีค่าเท่าใด อ่า อันแรกนักเรียนก็มาดูรูปของเราก่อนนะคะ นะคะ จากรูปเนี่ยมีแรงทั้งหมดมากระทำต่อวัตถุชิ้นนี้กี่แรงคะ อ่าสามแรงก็มีแรงขนาดสิบห้านิวตัน ยี่สิบนิวตันและก็หกสิบนิวตันนะคะแสดงว่ามีแรงทั้งหมดเนี่ยสามแรงด้วยกันเรามาดูว่าแรงทั้งสามเหล่านี้นะคะมีทิศทางเดียวกัน บ้างมีทิศตรงกันข้ามบ้าง นะและจะเห็นว่าแรงทั้งสามเนี่ยอยู่ในแนวเดียวกันใช่ไหม